จองซูเล่าในรายการ Single Inferno Season 4 นะคะว่าเขาทำธุรกิจ F&B ซึ่งถ้าไปไล่ดูไทม์ไลน์ธุรกิจของเขาเนี่ยก็น่าสนใจมากทีเดียวค่ะ แล้วรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ Hare Coffee เริ่มต้นธุรกิจมาจากหุ้นส่วน 5 คนในปี 2019 โดยความคิดเริ่มต้นเนี่ยมาจากคุณฮันกอเร บาริสต้ามือรางวัลแชมป์ Korea Brewer Cup ปี 2017 ซึ่งคุณฮันเนี่ยก็เป็นที่รู้จักมาจากรายการหาคู่อย่าง Heart Signal 4 ในปี 2023 ด้วยนะคะ ภายในระยะเวลา 1 ปีจากหุ้นส่วน 5 คนก็กลายเป็น 11 ค่ะ ซึ่ง 1 ใน 11 คนนั้นก็คือคิมจองซู อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าในช่วงปี 2020 เนี่ยเป็นปีที่โควิดเริ่มระบาดหนักค่ะ แล้วก็กลายเป็นวิกฤตที่หนักหนาสาหัสสำหรับคนที่ทำธุรกิจแนวนี้นะคะ หลายๆร้านก็ต้องปิดตัวลง แต่ว่าแฮเรเนี่ยคือร้านที่ฝ่าวิกฤตนั้นมาได้ และพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นแบรนด์ที่มากกว่าร้านกาแฟค่ะ รวมถึงขยายสาขาร้านทั้งคาเฟ่และร้านเบเกอรี่ โดยในปี 2014 นะคะ โพสต์ของคุณฮันบอกว่าหุ้นส่วนร้านในปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียงแค่ 3 คน ก็คือคุณฮันบาริสต้า คุณอีที่เป็น interior แล้วก็จองซูนะคะ หุ้นส่วนที่มาตอนเกิดร้านสาขา 2 นั่นเอง แล้วก็ย้ายร้านจากยอนชินแนไปอยู่ซองซูค่ะ เป็นสาขาหลักในปัจจุบัน อย่างที่จองซูพูดในคลิปแนะนำตัวของรายการ Single Inferno นะคะ ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เป็นแค่หุ้นส่วนที่รอรับเงินเฉยๆนะคะ แต่ว่าเขาดูแลทั้งพนักงาน การออกร้านนอกสถานที่ พัฒนาสูตรเมนูในร้าน และสิ่งที่จองซูน่าจะดูแลเป็นหลักเลยก็คือ เรื่องของการประชาสัมพันธ์แบรนด์แล้วก็การตลาดนะคะ เพราะเห็นว่าจองซูจบบริหารธุรกิจมาโดยตรงจากมอโซนะคะ มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของเกาหลี ซึ่งก็จะเห็นใน IG ว่าช่วงปี 2 ปีให้หลังเนี่ย จองซูก็จะทำคอนเทนต์โปรโมทร้านเองด้วยค่ะ